ครม.สั่งให้เราก็ต้องทำตามที่ครม.สั่ง
คือมันมีข้อดีอย่างที่หยุดไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่ากระจายกันขับถ้ากลับพร้อมกันเนี่ย ถ้ามันหนักกันก็คือ
ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะผมไปสำรวจก็ค่อนข้างจะปลอดโปร่ง ใช้ได้การเดินทางสะดวกมาก เขาจะปะแป้งผู้หญิง ให้ชะลอรถ อันนี้ผู้หญิงก็เบรกกระทันหันรถมอเตอร์ไซค์เบรกกระทันหันไอ้มอเตอร์ไซค์คันหลังอ่ะมันจะเบรกไม่ทันรถมันปัดตวัดเลยดีไม่ล้มถ้าอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ก็คือว่า
สะพานต่างระดับแพโคกผมนะฮะ ทางแฟนเขาแฟนเป็นผู้หญิงผู้ชายโดนแทงตายที่ใต้สะพานที่ยกเลิกสัญญาไปนะครับไม่ทราบตำรวจมีข้อมูล
ให้มาลงข้อมูล
เอาไม่อะไรเดี๋ยวว่า13ไป เอาต่อทางกองพระพุทธมีอะไรเชิญนะ
ก็ในช่วงเทศกาลฤดูฝนฟ้าฝนเนี่ยทำให้เสาไฟฟ้าเอียงไฟดับอะไรเนี่ยเยอะ แต่รวมๆแล้วเนี่ย
ลงข้างทาง4 รายเลย
มีแบบบาดเจ็บหนึ่ง
ประมาณ4 รายใช่ไหมแต่ไม่เกิดแต่ไม่มีใคร
ท่าน สาธารณสุขค่ะ
สาธารณสุขเชิญ
ข้อมูลที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยจะเห็นได้ว่าจากการสาดน้ำเนี่ยฮะหลบน้ำหลบอะไรเนี่ยรถลื่นล้มถนนตรงนี้ก็เปียกอยู่แล้วลื่นอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ในส่วนของสาธารณสุขเองเล่นสงกรานต์เนี่ยนะฮะ ลื่นล้มก็คือหลบการสาดน้ำนะฮะถนนมันลื่นอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งมาโรงพยาบาลเราเยอะนะ ครับก็ฝากที่
ทำหนังสือแจ้งเอาข้อมูลมาก่อนแล้วก็เข้าที่ประชุมเชิงละเอียดดูก็มี10 กว่าคนแล้วขอให้วิเคราะห์เขาบอกแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะ เล่นน้ำแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ วันที่ผมไปตรวจที่แก่งคอยอ่ะวันนั้นอ่ะไปกับ ประธานกฤษดาเนี่ยก็ปรากฏว่า เอ๊ะทางไพฑูรย์ป่ะที่ไปกับไพฑูรย์ป่ะที่ปรากฏว่า ครม.สั่งให้เราก็ต้องทำตามที่ครม.สั่ง
คือมันมีข้อดีอย่างที่หยุดไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่ากระจายกันขับถ้ากลับพร้อมกันเนี่ย ถ้ามันหนักกันก็คือ